กลับเข้าสู่การประกวดกันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่รอบตอบคำถามนั่นเองครับ โดยกติกาของเรานะครับผมคือ แน่นอนครับ ผมจะเรียกนะครับผมมาตามหมายเลขนะครับของฝั่งผู้หญิงและฝั่งผู้ชายครับ โดยทุกท่านนะครับจะมีสิทธิ์ในการหยิบซองคำถาม 1คำถามเท่านั้นนะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยคุณมีเวลาเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับ ในการตอบคำถาม เมื่อหมดเวลานะครับ ไมค์ของคุณจะดับลงทันทีนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้นะครับเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะรอคอยช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ ผมขอเชิญท่านแรกเลยครับ MST 02 ออมณัฐวรรณผู้สกุลครับ หยิบซองฝั่งผู้หญิงได้เลยนะครับ ฟังให้ดีนะครับ หายใจลึกๆนะ คำถามของคุณครับ ระหว่างความฝันกับหน้าที่ที่ต้องทำคุณจะเลือกสิ่งใดก่อน และเพราะเหตุใด เชิญครับ
ค่ะออมเลือกหน้าที่นะคะ เพราะว่าหน้าที่เป็นหน้าที่หลักที่เราจะต้องทำอยู่ ส่วนความฝัน ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมด สำหรับออมออมจัดสรรเวลาเพื่อไปตามหาความฝันของออมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ MST 02 คุณออมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงฝ่ายชายกันบ้างครับ ขอเชิญ MST 18 ครับ โทมัสทอม สุภกิจปู่คำครับ Good luck. ฟังให้ดีนะครับ คำถามของคุณคือ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อมีคนพูดว่าการประกวดทางฝั่งผู้ชายไม่ได้สร้างคุณค่า แต่เป็นเพียงแค่วัตถุทางเพศ เชิญครับ
จริง ๆ แล้วการที่เรามาประกวดนางงามหรือนายงามอะครับ มันไม่ใช่แค่ body brain แล้วก็ beauty เท่านั้น แต่ที่ทอมกำลังทำอยู่ตอนนี้คือทอมกำลังเป็น spokesperson ให้กับคนทุกคนบนโลกครับ เพราะฉะนั้นจงอย่ามองเราแค่เพียงภายนอก จงมองในนี้ครับ เพราะเรากำลังเป็นหน้าที่ของทุกคนบนโลก และแก้ปัญหา global issues ทั้งหมดบนโลกเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับโทมัสทอมด้วยนะครับ มาถึงฝ่ายผู้หญิงท่านถัดไปครับเรียนเชิญ MST 08 มุกุธนชพรผ่านแก้วครับ หยิบซองฝั่งผู้หญิงได้เลยนะครับ และคำถามของคุณคือ ฟังให้ดีนะฮะ อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะแก้ไขมากที่สุดในชีวิต และเพราะเหตุใดครับ เชิญครับ
สิ่งที่อยากแก้ไขมากที่สุดในชีวิตใช่ไหมคะ ก็คงเป็น เรื่องที่เราไม่มีสติขาดสติในการทำทุกๆอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมุกขอเลือกสิ่งนี้ ถ้ามีโอกาสแก้ไขได้ มุกก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ MST 08 มุกุด้วยนะครับ กลับมาที่ฝ่ายชายครับ ขอเชิญ MST 21 หมีภูพุทธิเมธนวลสะอาดครับ ฟังให้ดีนะครับคำถามของคุณคือ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อผู้ที่มีอายุมากกว่า กล่าวกับคุณว่า เพราะผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน เชิญครับ
ครับสำหรับหมีมองว่า ใช่ครับเขาอาบน้ำร้อนมาก่อน แต่ว่าโลกตอนนี้นะครับเป็นยุคปัจจุบันแล้วไม่ใช่เหมือนยุคตอนที่เขากำลังอาศัยอยู่ตอนนั้น ซึ่งตอนนี้โลกมันพัฒนาไปไกลแล้วครับ ซึ่งทุกอย่างที่เขาเจอมาอาจจะ สอนรุ่นเด็กรุ่นใหม่ได้ แต่ว่าโลกมันพัฒนาแล้ว เด็กรุ่นใหม่ก็สามารถสอนผู้ใหญ่ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ MST 21หมีภูด้วยนะครับ มาถึงท่านถัดไปครับ เรียนเชิญ MST 10 ครับรีนาคารินามูเลอร์ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ คำถามของคุณครับ คุณคิดว่าอะไรคือบททดสอบสำหรับคนในเจเนอเรชันของคุณ แล้วคุณสามารถจัดการมันได้อย่างไรครับ
สำหรับ generation ของลีน่านะคะ การทดสอบที่เห็นได้ชัดที่สุดคือความอดทนค่ะ เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างมาไวและไปไว เราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้น้อยมาก สิ่งที่เราขาดก็คือความอดทนในการที่จะทำตามความฝัน แต่ลีน่าไม่ค่ะ ลีน่ายังทำตามความฝันของลีน่าอยู่ทุกวันนี้ และทุกคนรอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ MST 10 รีนาด้วยนะครับ มาถึงท่านถัดไปครับ MST 23 Spencer ผู้รักเพิ่มนาม Monday หยิบซองได้เลยครับ โทษนะครับ ฟังให้ดีนะครับ คำถามของคุณคือ จากกรณีที่มีเหตุตกท่อที่พบบ่อยมากขึ้นในปัจจุบัน คุณคิดว่าปัญหาดังกล่าวควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรครับ
คำถามเป็นสิ่งที่กว้างมากครับ แล้วก็ it's such a broad question, and I think there's so many solutions in life, and you can always change the things that you need to be changed. And of course, we all make mistakes. There's problem, but we just have to fix them, fix them. Like there's so many solutions to things, and just keep moving forward, solve things, keep trying, and ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ MST 23 นะครับ Spencer อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงท่านถัดไปครับ MST 11 ครับ แตงกวา กษมา ซื่อตรง ฟังให้ดีนะครับคำถามของคุณคือ คุณคิดเห็นอย่างไรเมื่อมีลัทธิประหลาดที่มีคำสอนและการสร้างความเชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นในปัจจุบันครับเชิญครับ
It's all about the belief. People can choose what they want to believe. At the end of the day, it needs to come from their heart. And as we believe in ourselves, and it's same thing as we, it's like the cults that people want to join, but it's all about in your heart. It's all about your happiness. And if they want to join, just join it. It's all about you. Thank you.
That's a great answer. ขอบคุณมากครับ MST 11 นะครับแตงกวานั่นเอง มาถึงฝั่งผู้ชายกันบ้างครับ MST 24 ครับ โจ้ ชลวิศว์ วงศ์ศรีวอฝั่งผู้ชายครับ ฟังให้ดีนะครับคำถามของคุณคือ อะไรคือสิ่งที่คุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงกับคนในสังคมไทยและประชาคมโลกเชิญครับ
สิ่งที่ไม่อยากเห็นเกิดขึ้นทั้งในไทยและประชาคมโลกนะครับก็คือการที่เราใช้ชีวิตโดยไม่สนและไม่แคร์ว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไร เราอยู่ในสังคมโลก เราอยู่ร่วมกัน เราทำทุกอย่างร่วมกัน หากว่าเราจะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ เราต้องแคร์คนอื่นมากพอ เราถึงจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน as a unity as a whole ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับและนั่นคือคำตอบของคุณโจ้นั่นเองครับ MST 24 นะครับ That's a great answer. มาถึงฝั่งผู้หญิงอีกหนึ่งท่านครับ MST 12 ครับ บีรัชนีกรประเสริฐพรศักดิ์นะครับเหลือเพียง